5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day นะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำนะครับ ก็ได้มีการขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วมาทดสอบแนวต้านนะครับที่ 2590 นะครับ แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้เนาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Strike Pro นะครับ วันนี้สมัครวันนี้นะครับ ฝากเงินนะครับ จะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขั้นต่ำ 1,000 ดอลลาร์นะครับ จะได้รับโบนัสไปเลยนะครับ 3% จนถึงวันที่ 22 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชีนะ ผมก็ขอแนะนำ Strike Pro นะครับ กลับมาที่การเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูที่ Time Frame 1 ชั่วโมง เมื่อวานนี้เนาะเราได้ให้มุมมองไปนะครับว่าโอเคเส้นแนวต้านของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 90 เนาะราคาก็ได้มาติดอยู่บริเวณนี้นะครับไม่สามารถผ่านไปได้เนาะก่อนที่ ตอนนี้ยังติดอยู่นะครับยังไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้มุมมองที่ผมให้ไว้นะถ้าทะลุ 62 นะครับจะมา test 90 ก็มาจริงๆนะครับ โอเค ไป ปึ๊บ เดี๋ยวขอเคลียร์เส้นอะไรบางอย่างหน่อยนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ลบอันที่ไม่ใช้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหา อะไรที่ใช้อยู่ด้างนะครับโอเคตอนนี้กราฟเราก็โล่งๆขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนาะก็คือราคาเนี่ยมันมาติดแถวประมาณ 90 ช่วง 90 ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับเรามองอาจจะเป็นเส้นแนวต้านได้อยู่นะครับราคาช่วงนี้เนาะมันเป็นบริเวณ all time high นั่นแหละนะครับ2592นะครับตอนนี้ที่ติดอยู่เนาะ2592ระวังไว้นะครับเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นต้านของเราทะลุ 92 นะครับยอม stop loss 93 นะครับ ราคาเนี่ยมีโอกาสไปที่ 2,600 ได้นะครับในวันนี้ ทะลุ 2,600 ไปเจอ 2,620 เนาะแนวต้านเราประมาณนี้โอเคส่วนแนวรับแรกของเรานะครับจงหนีไม่พ้นตรงนี้นะครับเป็น demand ที่ส่งขึ้นไปเนาะ เป็น demand ที่ส่งขึ้นไปนะครับก็คือราคานี้ 2576 นะครับจนถึง 2571 เนาะถ้าราคาย่อตรงนี้นะครับอาจจะมีการเด้งได้นะครับเป็นโซนแรกนะครับผม และโซนถัดมานะที่เป็น demand นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึง โซนถัดมานะที่เป็น demand นะครับของราคาที่ส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ 23 2555 นะครับจนถึง 2560 เนาะ อันนี้ก็คือบริเวณที่2นะครับถ้าราคาลงมา และบริเวณที่3นะครับผมมองเป็นเส้นแนวรับละกันแนวนอนเนาะตรงนี้ มันคือ2548นะครับ 3 โซนนี้ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วมีอีกโซนหนึ่งคือ 2530 นะครับ ก็อันนี้ติดปลายนวมไว้แล้วกันนะ แต่หลักๆเนี่ยให้เห็นโซนก่อนนะครับ ว่าโซนเนี่ยจะประมาณนี้แหละ ราคา range ประมาณนี้นะครับ วันนี้ คิดว่าราคาน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบราคาช่วงนี้นะครับ ก็คือขึ้นไม่ผ่านอาจจะย่อได้นะครับ หรือ ขึ้นนะครับผ่านนะอาจจะไปตรงนี้และอาจจะย่อนะครับ อีกแบบหนึ่งคือราคาลงมาที่ demand แบบนี้นะครับ แล้วค่อยเด้ง อันนี้ก็คือ scenario ทั้งหมดเนาะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ยังไงก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้กราฟค่อนข้างผันผวนมากนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และใครที่ไม่มีบัญชีเทรดนะ ผมขอแนะนำ strikeprofx นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกสมัครได้ที่ใต้ description นี้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ